ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ ตัวอย่างที่เจ็ดจะเกี่ยวข้องกับการกสิกรรมนะคะ ในการทดลองทางกสิกรรมครั้งหนึ่ง เป็นที่ยอมรับกันว่าจะได้ผลผลิตมากขึ้นถ้าใส่ปุ๋ยมากขึ้น แต่ต้องไม่ใส่มากจนเกินไปนะคะ ให้ F เป็นจำนวนปุ๋ยที่ใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อไร่ และ C เป็นปริมาณผลผลิตที่ได้หน่วยเป็นถังต่อไร่ ถ้าฟังก์ชัน C นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ F ลบ F กำลังสอง ถามว่าจะต้องใช้ปุ๋ยเท่าใดจึงจะได้ผลผลิตมากที่สุด ขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะคะ โจทย์ต้องการผลผลิตที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดก็คือผลผลิตนั่นเอง ดังนั้นฟังก์ชันที่เราตั้งตัวแปรตามจะต้องเป็น C ค่ะ ซึ่งในข้อนี้โจทย์กำหนด C ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปหาเองนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โจทย์ต้องการจำนวนปุ๋ยที่ทำให้ได้ผลผลิตมากที่สุด นั่นก็หมายความว่าเราต้องสร้างฟังก์ชันของผลผลิตเป็นตัวแปรตามนะคะ ซึ่งผลผลิตก็คือ C นั่นเองนะคะ C ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ผลผลิตขึ้นอยู่กับจำนวนปุ๋ยไงคะ โจทย์บอก เพราะฉะนั้นจำนวนปุ๋ยเป็นตัวแปรต้น นั่นก็คือ F เป็นตัวแปรต้น จากนั้นหาค่าสูงสุดของฟังก์ชันดังกล่าวนะคะ คิดว่าไม่น่ายากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกเลยขั้นตอนแรกเลยก็ต้องให้ ซี เอฟ เป็นอะไรคะ ซี เอฟ เป็นฟังก์ชันนะคะ ซึ่งแทนปริมาณของผลผลิตที่ได้ เราก็บอกเลย ซี เอฟ เป็นปริมาณผลผลิตที่ได้ หน่วยเป็นถังต่อไร่นะคะ ส่วน F F คืออะไรคะ ตัวแปรต้นหรือจำนวนปุ๋ยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่า F เป็นจำนวนปุ๋ย หน่วยเป็นจำนวนปุ๋ยที่ใช้นะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อไร่ค่ะ เราก็จะได้ว่านะคะ ซี เอฟ นะคะ ซึ่งโจทย์ก็บอกแล้ว ซี เอฟ เท่ากับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ เอฟ ลบ F กำลังสองนะคะ จากนั้นเราต้องการค่าวิกฤต เพราะเราต้องการหาค่าสูงสุดนะคะ อยากได้ค่าวิกฤตก็ต้องหา C prime F นั่นเอง หาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะคะ เริ่มไล่หาอนุพันธ์ของแต่ละพจน์ อนุพันธ์ของ ยี่สิบ คือ ศูนย์ อนุพันธ์ของ ยี่สิบสี่ เอฟ คือ ยี่สิบสี่ และสุดท้ายอนุพันธ์ของลบ f กำลังสองตบสองลงมาก็เป็นลบ สอง f นั่นเองนะคะเราจะได้ว่าถ้า c prime เท่ากับศูนย์นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ ลบ สอง f เท่ากับศูนย์เราจะได้ว่า สอง f เท่ากับ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น f มีค่าเท่ากับ สิบสอง ค่ะ เราได้แล้วค่ะว่าค่าวิกฤตของเราคือ f เท่ากับ สิบสอง เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้เลยค่ะค่าวิกฤตของฟังก์ชัน c คือ สิบสอง นะคะ ทีนี้ค่าวิกฤตของฟังก์ชัน c เนี่ยมันจะทำให้เราได้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดเราก็จะใช้ทฤษฎีบทที่สี่ช่วยนั่นก็คือหาอนุพันธ์อันดับสองค่ะ จาก c prime f เนี่ยซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ลบ สอง f เราอยากรู้ว่ามันให้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดกันแน่เราหาอนุพันธ์อันดับสองของมันเลยค่ะอนุพันธ์อันดับสอง อนุพันธ์ของ ยี่สิบสี่ คือศูนย์อนุพันธ์ของลบ สอง f มีค่าเท่ากับลบสองซึ่งจะเห็นว่ามีค่าเป็นลบนะคะทฤษฎีบทบอกว่าถ้าอนุพันธ์อันดับสองมีค่าเป็นลบหรือน้อยกว่าศูนย์แสดงว่า c ตัวนั้นให้ค่าสูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่านั่นคือ ฟังก์ชัน c มีค่าสูงสุดนะคะมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ที่ f เท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะคะ และ c สิบสอง ก็คือค่าสูงสุดสัมพัทธ์ c สิบสอง ก็จะมีค่าเท่ากับนักเรียนก็นำ สิบสอง ไปแทนที่ c ค่ะก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ คูณ สิบสอง แล้วก็ลบ นะคะ ลบ สิบสอง ยกกำลังสอง นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับเมื่อคำนวณแล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง นะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเราจะต้องใช้ปุ๋ย สิบสอง กิโลกรัมจึงจะให้ผลผลิตมากที่สุดและผลผลิตมากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถังต่อไร่นั่นเองค่ะดังนั้น จะต้องใช้ปุ๋ย สิบสอง ค่ะ สิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ จึงจะให้ผลผลิตมากที่สุด แถมนิดนึงนะคะและผลผลิตมากที่สุดคือ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถังต่อไร่ค่ะ จะเห็นว่าข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนขั้นตอนในการทำโจทย์ก็ลักษณะเดียวกันกับตัวอย่างที่ผ่านมาเลยนะคะ เราจะไปดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวอย่างที่แปดค่ะ